อ้าวก็สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับมาร์คบีอาร์ นี้เราก็จะมาเล่นเกม Rolling Sky เออเราก็ มันก็ยังโหลดไม่เสร็จอ่ะ เราก็รอไปนะ ผมจะลงคลิปแรกคือเกมนี้นะ เราผมก็จะมาแนะนำตัวนิดหนึ่งนะ ผมชื่อมาร์กนะ เออ ผมก็ แค่จะมาแนะแนะนำเกมเฉยๆครับ เออ ผมก็ไม่มีอะไรเลยทำเฉยๆครับ เราจะหมุนหน้าจอไว้ เอ้ย เราจะเลื่อนหน้าจอไปทำไมเนี่ย เออ เออ เราก็ จะรอดาวน์โหลดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะจนกว่าจะเสร็จ ติดตั้งเสร็จ แม่งก็โคตรนานเลย เน็ตก็กากเหลือเกิน เออ เราก็มาแนะนำตัวผมก่อนนะครับ คลิปแรก เออ ผมชื่อมาร์กนะ ผมบอกไปแล้วนี่หว่าเฮ้ย ผมอายุสิบสองครับ เออ พูดไปคนอื่นเขาก็ไม่อยากฟังอยู่นี่หว่า ล้อเล่นนะครับ ไม่ใช่อายุสิบสองก็โม้อย่างนั้นแหละ เราก็รอโหลดดาวเสร็จเนี่ยแหละครับ รอโหลดเสร็จ ผมเห็นเพื่อนมันเล่นนะครับ ไม่ไม่ได้เห็นเพื่อน เห็นน้อง เห็นน้องมันเล่น เห็นว่ามันเล่นแล้วสนุกดีอะ ยังไงไม่รู้อะ แม่งแบบว่า สองเปอร์เซ็นต์ปุ๊บแม่งตายปั๊บเลย <laughs> ยังไงไม่รู้อะ เห็นแม่งตายอะ แล้วผมก็ลองเล่นนิดนึงครับ ลองเล่นแค่ครั้งเดียวครับ ผมแค่ขอมันลอง ขอน้องลองเล่น ปุ๊บ กดเริ่มเกมปุ๊บ ผมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตาย เฮ้ย แล้วมามัวยังไม่เคยได้ลองเล่นเลย อืม จะออกเป็นยังไงวะ อย่างนี้ใช่เปล่า ตื่นเต้นที่ได้ ตื่นเต้นที่ได้วิ่งสนามแข่ง มีกับดักและอุปสรรคมากมาย โห สงสัยน่าจะด่านนี้คงน่าจะยากแล้วนะน่ะ ใครผ่านมั่งวะ อืม มีด่านสุดยอดมากมายรอคุณอยู่ เชิญมาท้าทายด้วยตัว ตัวคุณเอง ตัว ตัว ตัวใครวะ คุณเอง เดี๋ยว เราจะได้เป็นลูกบอลนี้เหรอ มีเปลี่ยนสีได้ปะ น่าจะเปลี่ยนสีได้แล้วนะ แม่งก็นานจังเพิ่งได้ครึ่งเปอร์เซ็นต์นี่นะ โอ้ย ห้าสิบเอ็ดละ เร็วมาก คือแบบว่าได้ฝึกความว่องไวด้วยค่ะ อืม อืม เขาเขียนเหลือเกิน เป็นการฝึกสายตา แล้วความว่องไวชอบมากมาก โคตรยาก แต่ก็ชอบมากมาก งั้นผมก็ขอค้างไว้ตรงนี้ ถึงตอน ที่เสร็จแล้วกันนะ เราก็จะค้าง อ้าวเราก็เข้ามาเราก็เข้าเรื่องต่อเพิ่งโหลดเสร็จปะแก้เองอะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Rolling Rolling Sky ทำไมมันต้องชื่อ Rolling Sky อ่ะ Roll แปลว่าอะไรวะไม่ใช่ Sky Sky Blue แปลว่าสีฟ้าปะวะ ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อไม่ใช่ภาษาแม่ผมครับ ผมก็เลยไม่ค่อยจะเก่งนะครับ เฮ้ยมันโหลดนานจัง อ้าวมาแล้ว ก็จะได้เล่นเกม เฮ้ย เสียงนี่เพราะจริงๆลดแสงมังกรเดียนะ เสียงเสียงไม่ใช่แสง คอนเน็ตนิดเดียวมันยังดังขนาดนี้เลยเหรอ พอยังมาพอละ เดี๋ยว มีด่านอย่างนี้ ด่านสุดท้ายยังไงนะ โคตรพ่อคนแม่เลยเหรอ เขามีคำหยาบคายขออภัยด้วยนะครับ กดอย่างนี้เหรอ อ๋อ แล้วยังไง เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมหน้าจอกูขาวนะ จับเลื่อนไปนะ เอาเพชรเอาเพชรเฮ้ยสีส้มกระโดดเหรอวะ เหี้ยไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา เล่นเป็นละมาใหม่มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ยังไม่เต็มร้อย มีมีเลยด้วยเหรอ เอาเพชรติดหลัง เฮ้ย ตั้งสติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้วกู เฮ้ยมีงี้ด้วย กูเพิ่งรู้นะนี่นี่จะหุบ กูรู้ทัน เอ้า กูมึน อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้าโอ้โห แล้วมาด่าอะไรเนี่ย ทำไมมันเปลี่ยนสีอ่ะ เอ้า เริ่มมึนกับเกมนะ มาเล่นต่อ มาอ้าวเรียบร้อยวันนี้ต้องให้ได้เลยครึ่งก่อนมา มาเอามาหลบได้โอ้โหเกือบตายเฮ้ยลืมดู มานี่มานี่เลย ไปแล้วเอ้าโอ้ยเสียวเสียว ไปตามทางไปตามทางจะไม่ตาย เฮ้ย มีบังหน้าจอด้วยเหรอโอ้ยมีมีความได้มีความได้เฮ้ยเอ้า ตกตาย บันไล เกมใช้หมอง ตั้งมาธิ ใช้หมอง ตั้งมาธิ แล้วก็กด กูรู้ กูเล่นเป็น โอเค แค่นี้พี่ก็เสียละ ไม่เหมือนใครบางคนมาถึงก็ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ย อย่า อย่ามาหาเรื่องนะ อย่ามาหาเรื่องนะ ไม่มี ไม่มีใครเคยได้หนึ่งหรอก ใช่ปะล่ะ เกมบ้าบอแบบนี้ ออนแบบนี้ใครจะได้หนึ่งก็คงน่าจะไม่มีนะ โอ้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  สีม่วงแล้ว เฮ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย มันก็พอมันอยู่ละ แต่แม่ง เพชรอยู่ข้างหลังตกเลยกู มา มา ไม่โดน เพ่งนะ มันใช่ลูกบอลเปล่าวะ เริ่มงงนะ ลูกบอลเหมือนแก้วอะ หรือลูกบอลแก้ววะ ลูกดราก้อนบอลนะ นี่ตรงบล็อกตรงเว้ย คือว่า ผมน่าจะกากสุดแล้วละมั้งในการเล่นน่ะ เอ้ย มีใครได้สามมั้งเนี่ย คอมเมนต์บอกมั่งก็ดีนะ ผมจะได้ไม่ได้อับอายคนเดียวนะเนี่ย ได้สามนะ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย เล่นต่อมา เอ้ย เอาจริงละ มา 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 มันยากว่ะ ยอมรับนะ ได้สิบเปอร์เซ็นต์คือผมไปแล้ว มาตรงนี้ก็จะตายอยู่แล้ว เมื่อกี้ได้สิบ นี่ได้สิบเอ็ด ครั้งนี้น่าจะได้สิบสองละ ดูจากสภาพ มา ไป ไปต่อ อ้าว แล้วก็กลับเข้าเรื่องเหมือนเดิมว่าเมื่อกี้ผู้ใหญ่ถามเราก็ตอบนะ พอดีว่าโดนเพื่อนแกล้งครับ เออ ไม่ต้องถามหรอกเรื่องอะไรหรอกนะ เออ เดี๋ยวเรื่องผมจะลานไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ เล่นต่อมา เฮ้ย มีนับบีด้วยเหรอ สิบสอง ไปสิบสาม เกลียดจังเลยเกมนี้ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ย ไม่ใช้เว้ย ไม่ฟุ้งฟิ้งนะ ระดับเราอะ เออ เราก็มาเล่นต่อนะ <laughs> มา เล่นต่อ เราต้องชนะ สู้เพื่อฝัน มา สู้เพื่อฝัน ไป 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 เอ้ย ไม่ เอ้ย ขอตั้งสมาธิแป๊บหนึ่งด้วยความเงียบ เอาให้ยาวที่สุด นำสติเลยมา ความเงียบ มา ครั้งนี้ขอเงียบๆกันนะ อีกครั้งหนึ่งพอละ ความเงียบ ความเงียบก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรา เราก็ต้องใช้ การ ฝีมือในการเล่นเท่านั้น ฝีมือ ฝีมือและความไว หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ อ๋อ หมดแล้วเหรอ เราต้องรอเหรอ เออ งั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะ เพราะวันนี้เราก็เล่นให้ดูแล้วล่ะ ด่านแรกก็ไม่ผ่านละ อย่าไปวอนเล่นด่านสุดท้ายแล้วกันนะ น่าจะได้น้อยอะ เออ อ่ะ แล้วรอก็รอก็ได้มา ขอเล่นอีกสักตาหนึ่ง เล่นด่าน ด่านไหนดีวะ ด่านสุดท้ายมา มันจะให้ได้ มันจะให้เล่นเปล่าวะ มา เราก็รอ รอ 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 งั้นก็ค้างเข้านี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไป มา ได้เล่นละ เฮ้ย ด่านสุดท้ายแม่งเลยมา ไม่เคยกลัวกันด่านไหนอ่ะ จะชนะแม่งให้หมดอ่ะ มา จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่เคยรู้ รู้แน่ๆว่า จะเล่นให้ผ่าน ตัวไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย บังอ่ะ อีกสักตา กวนตีนมาด่านนี้ มึงรู้ไหมว่ามึงกวนตีนกู มี บึก บีอย่าง อย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยยอมรับก็ด่านนี้ ด่านแรก ก็ยังไม่ค่อยรอดเลย มาด่านนี้ กูผ่านเยอะนะ ด่านนี้มั้งดิ ด่านเมื่อกี้แม่งไม่ผ่านเลย ยากเกิน โอ้โห พระเจ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มึงไม่ได้แอบไม่ได้แอบไม่ได้ ไม่เล่นละ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถึงมาตรงนี้ก็ไม่รอดอยู่ดี แม่งก็อย่างเงี้ยอย่างที่คุณเห็นน่ะ ใครเล่นด่านนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ ด่านสุดท้ายนะช่วยคอมเมนต์ด้วยแล้วกันแล้วก็ด่านแรกก็ช่วยคอมเมนต์ว่าคะแนนต่ำสุดได้เท่าไหร่กันนะครับ ด่านนี้ผมก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ อันแรกได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยากจะร้องไห้อ่ะเออ อ่ะชวนเพื่อนๆมาโหลดเกมนี้มาเล่นกันเยอะๆนะครับเออผมก็เหงาไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเกมนี้เหมือนกันนะ ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้ละฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับถ้ามีการผิดพลาด ใดๆครับช่วย คอมเมนต์บอกด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรเดี๋ยวผมจะโหลดมาเล่นมั่งนะครับ